ทีนี้ถ้าเรามองที่อัฏฐะ ที่ว่ากันเมื่อกี้นี้ คือเป็นแนวความคิดของฝรั่งของตะวันตก ว่า เราแสดงความจริงใจ ด้วย คำพูดที่รุนแรงคำพูดที่สุภาพ นั้น มันก็ ไม่เหมาะสมเสมอไป มันก็โยงไปถึงความคิดแนวความคิดของอารยธรรมตะวันตกอีกข้อหนึ่งว่า ความโกรธความก้าวร้าวเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่มันมีบางกรณีที่สมควรจะ รักษาไว้ เช่นเมื่อเราต้องต่อสู้กับความไม่ยุติธรรม ความโกรธความแค้นความก้าวร้าว จะเป็นกำลัง ในการที่จะสู้ กับเผด็จการและสู้กับ ผู้เอารัดเอาเปรียบเป็นต้น อันนี้ก็เป็นแนวความคิดที่เรา เขารับมาเหมือนกัน แล้วเราก็ต้องสามารถบอกได้ว่าใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็เพราะอะไรใช่ไหม นี่ คำตอบของอาตมา ก็คือหนึ่งจะยกข้อคิดข้อสังเกตมาว่า ความรุนแรง ไม่ว่ารุนแรงด้วยกายรุนแรงด้วยใจ ด้วยวาจานั้น มันมีธรรมชาติว่า ต้องเพิ่มความรุนแรงไปเรื่อยๆจึงจะได้ผลเท่าเดิม นั้นถ้าเราต้องการจะให้คนชก ทำให้คนตื่นตัวแล้วก็พูดคำหยาบที่เขาไม่เคยฟังมาก่อน เขาก็ช็อกมากก็อาจจะฟังตั้งใจฟังเพราะว่าเขาไม่เคยคิดว่าเราจะพูดหยาบขนาดนั้น แต่ถ้าเราพูดคำหยาบบ่อยๆนานๆเขาก็ชิน ทั้งพวกเขาก็ไม่ช็อกก็เฉยๆ เลยก็ต้องหาคำที่รุนแรงกว่านั้นเพื่อจะได้ปฏิกิริยาเหมือนเดิมใช่ไหม สังเกตไหมว่าทุกวันนี้ที่อเมริกา พวก four letter word เนี่ยพวกต่างๆนี้ที่ 20-30 ปีที่โอ้หยาบตรงนี้ก็ธรรมดาเลยคนจะพูดกับทุกประโยคเลยแม้แต่คนสุภาพพูดคนมีการศึกษา ใช้คำที่ไม่นานมานี้ถือว่า ในสังคมชั้นผู้ดีนี้ไม่มีใครกล้าพูดอย่างนี้ตอนนี้กลายเป็นธรรมดา นั้นจะเห็นความรุนแรง ไม่ว่าในเรื่องของกายเรื่องของวาจาเรื่องการแต่งตัวก็เหมือนกันเพราะโทษในการแต่งตัวบางอย่างของดาราอะไรพวกนี้ถ้า ถ้า34แม้แต่โสเภณีก็ไม่กล้าแต่งตัวอย่างนี้ในที่สาธารณะเอาพูดขอพูดตรงๆคือมันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ว่าต้องการจะกระตุ้น ต้องการจะกระตุ้นความรู้สึก แต่นี่พอความกระตุ้นแค่นี้ไม่พอก็ต้องทำให้มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ยาเสพติดก็เหมือนกันใช่ไหมก็แต่ก่อนใช้เม็ดเดียวก็ได้ผลตอนนั้นต้องเพิ่ม2เม็ด3เม็ดหรือเคยกินแก้วเดียวก็ต้องเพิ่ม2แก้ว3แก้ว5แก้วมันจึงจะได้เหมือนเดิม นั้น หนึ่งเราก็จะเห็นว่ามันไม่มี ถ้าเรามุ่งที่จะ สร้างปฏิกิริยาในผู้ฟังผู้ชมผู้เห็นแล้ว มันก็จะทำให้ เรารู้สึกตกต่ำไปเรื่อยๆมาตรฐานต่างๆก็ ตกลงไป นี่ถ้าเราดูที่อัฏฐะถ้าพยัญชนะคือคำพูดหยาบหรือไม่หยาบนั่นก็เรื่องของพยัญชนะเรื่องของรูปแบบถ้าเราดูเบื้องหลังว่าจุดประสงค์ ทางพุทธศาสนาว่า เราต้องการ ใช้คำพูด ในทางที่ ไม่กระทบ กระแทกเพื่อต้องการจะรักษา บรรยากาศ ที่จะให้เกิดการสื่อสารที่มีคุณภาพการสื่อสารที่ดี คือถ้าเรามีอารมณ์ โกรธแค้นน้อยใจรู้สึกถูกสบประมาทถูกเขาว่า มันก็มีผลต่อการสื่อสารใช่ไหม และผู้ที่คิดที่จะพูดให้ฝ่ายหนึ่งเจ็บใจ เรียกว่า โกรธหรือว่าเขาอาจจะพูดว่าสำนึกตัวนี่ก็จะเป็นข้ออ้างว่าทำให้เขาสำนึกตัวบ้างอะไรเนี่ยแล้วแต่จะมีข้ออ้างจิตใจก็เป็นอกุศลแล้วใช่ไหมคือไม่ได้มองที่ตัวเหตุผลแล้ว นะ นั้นถ้าเราต้องการจะสื่อสารให้เข้าใจกัน ก็ในการสื่อสารก็ถือว่าหนึ่ง ต้องมีการศึกษาอยู่เลยที่จะเข้าใจตัวเอง แล้วก็สองที่จะเข้าใจเขา แล้วสองที่เราจะเข้าใจเขา และสี่ที่จะให้เขาเข้าใจเราใช่ไหมอันนี้การสื่อสารมันจึงจะเกิดขึ้นต้องมีจิตวิทยาของนักศึกษาคือเรายังไม่จบตัวเองก็ยังไม่เข้าใจ เท่าที่ควรยังมีจุดบอดยังมีการเข้าข้างตัวเองพยายามเข้าใจตัวเองให้ชัดขึ้น พยายามเข้าใจเขาพยายามเอาใจเขาใส่ใจเรา และก็ต้องการ จะให้เขาเข้าใจเราด้วย นี่จะให้เขาเข้าใจเราแล้วถ้าเราพูดในลักษณะเป็นการ พูดหยาบคาย มันก็ยากที่คนจะปล่อยวาง ยากที่คนจะไม่เกิดอารมณ์ต่อด้าน คำพูดใช่ไหม แต่หนึ่งในระบบประชาธิปไตย ผู้พูดผู้แสดงออกต้องมีความรู้สึกว่าปลอดภัย ถ้าพูดในสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้ว อยู่ในขอบเขตที่สังคมยอมรับแล้ว ถ้าจะให้เกิดความถกเถียงกันที่สร้างสรรค์เกิดการพูดการแลกเปลี่ยนกันทุกคนก็ต้องรู้สึกปลอดภัยใช่ไหม ถ้าเราใช้คำพูดลักษณะขู่หรือว่าสร้างอารมณ์กันคนก็เริ่มกลัวอาจจะกลัวความปลอดภัย ทางกายก็ได้อาจจะกลัว ชื่อเสียงของตัวเองหรือว่ากลัวอารมณ์รุนแรงของคนอื่นเป็นต้น สรุปแล้วว่า ทางพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าการสื่อสาร เป็นสิ่งที่ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอยู่แล้วแต่ในเมื่อชาวพุทธเราทุกคนเป็นนักศึกษากำลังเรียนรู้เพื่อจะพัฒนาตัวเองเพื่อพัฒนาสังคมแล้ว เราต้องสร้างเหตุปัจจัยที่จะทำให้การสื่อสารได้ดีที่สุด แล้วสิ่งที่จะเป็นตัวรับประกันคุณภาพของการสื่อสาร คือ เราก็พูดให้เป็นสุภาษิตเป็นมงคลชีวิตพูดแต่ความจริงความจริงที่เป็นประโยชน์ทุกกาลเทศะพูดด้วยความหวังดีพูดอย่างสุภาพอ่อนโยน นั้น การพูดอย่างสุภาพไม่ใช่สไตล์ไม่ใช่ เอกลักษณ์ของ ชนชั้นใดชั้นหนึ่งในสังคม แต่มันเป็นสไตล์ของผู้มีสติปัญญาที่เข้าใจทั้งอรรถทั้งพยัญชนะทั้งว่าพูดเพื่ออะไร และเมื่อมีเป้าหมายในการพูดก็ควรจะพูดอย่างไร เราจึงจะได้ผล ได้ถือว่าการพูดแบบกระตุ้นพูดใช้ภาษารุนแรงเนี่ยอาจจะได้ผลบางอย่างในระยะสั้นให้คนสนใจเรา ใช่ แต่ในระยะยาวนี้มันจะเกิดผลในทางตรงข้าม ฉะนั้นใน ถ้า วัฒนธรรมไทย ต้องการจะเป็นวัฒนธรรมพุทธให้มากขึ้น เราก็ต้องสร้างความเข้าใจในเรื่องนี้ ว่า วาจาที่งดงาม ที่เป็นไทย มันเป็นอย่างไร พูดสนุกสนานพูดให้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าที่เราต้องระวังเรื่อง การเบียดเบียนโดยวาจา การแสดงการดูถูกดูหมิ่นการยกต้นข่มท่านและกิเลสจะออกมาทางวาจา ได้เยอะแยะ นั้นการเรียนรู้เรื่องโลก เรื่องสังคมเปรียบเทียบ กับ วัฒนธรรมอื่น นั้นก็ดีเพราะว่าไม่ใช่ว่าของเรานี่ดีทุกอย่าง ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเราก็ถือว่าอัตถะ หัวใจและสาระสำคัญมันก็ดี สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วแต่สิ่งที่ ยังมีขอคัดตกบกพร่องบ้างก็คือเรื่องรูปแบบเรื่องการแสดงออกเรื่องการอนุรักษ์ถึงหลักการซึ่งเราก็เรียนรู้จากที่อื่นได้ก็ไม่ผิด ถ้าหากว่าเรารับรูปแบบเพื่อส่งเสริมอรรถะหรือสาระสำคัญที่เรา พอใจอยู่แล้ว นั่นในเรื่อง ก็กลับมาเรื่องสงกรานต์ในเรื่องการดื่มสุราอีกท่านหนึ่ง คือการดื่มสุราเรียกว่าบาปแล้วก็ เราใช้คำว่าบาปบางทีก็เหมือนกับเป็น คำด่าหรือว่าเป็นคำว่าไม่ดี แต่คำว่าบาปมันไม่มีความหมายที่เฉพาะทางบาลีก็เป็นสิ่งที่เสริม กิเลสเสริมทุกข์อยู่ในใจ นั้นเรา ก็ต้องถามว่าเหตุปัจจัย อะไรบ้างที่ทำให้คนต้องดื่มสุรา แล้วมาสนใจในจุดนี้ศึกษาว่าทำไมคนชอบดื่ม ทีนี้ถ้าเราดูแล้วว่า คนบอกโอ้มันสนุกสนานทันทีอ้าวถ้าไม่ดื่มนี่จะสนุกไม่ได้เหรอ ทำไมมันไม่เหมือนกันมันเป็นข้อบกพร่องไม่ใช่เหรือว่า คนเราไม่ดื่มเหล้าไม่ดื่มยาและผ่อนคลายไม่ได้ผ่อนคลายความเครียดไม่ได้สนุกไม่ได้ คือชาวพุทธเราถือว่าเป็นข้อเสีย เรียกว่าเป็น เครื่องชี้บอกคุณภาพของจิตใจนี่ค่อนข้างจะต่ำ ว่า จิตใจอ่อนแอ ว่าเมื่อมีทุกข์ เช่นเครียด หรือว่า เก็บกดอะไรอะไรเป็นต้นแล้วต้องดื่มสุราจึงจะได้แก้ คือคนเหล่านี้มันจะไม่ค่อยมองว่าเป็นการแก้ทุกข์มันจะมาโอ้ยมันก็ดีมันสนุกมันก็จะบอกพูดในทางบวก แต่ดูเบื้องหลังเป็นเรื่องการแก้ทุกข์ชั่วคราว แก้ทุกข์ชั่วคราวแล้วก็เห็นใจ คนไม่อยากเป็นทุกข์แม้แต่เล็กน้อยเราก็เห็นอกเห็นใจ แต่ ทางพระเราก็มี ข้อคิดหรือข้อพิจารณาฝากไว้แล้วว่าในระยะยาวเนี่ย ถ้าเราไม่แก้ที่ต้นเหตุแต่เพียงแต่เลี่ยง ด้วยยาด้วยเนี่ย มันจะดีเหรอมันจะดีที่สุดนะ นี่เรา มนุษย์ทุกวันนี้เนี่ยอ่อนแอมาก ถ้าดูจาก อเมริกา <coughs> เนี่ย มี พวกยากล่อมประสาท คนอเมริกันกินยากล่อมประสาท ปีละ 5,000 ล้านเม็ด เพราะฉะนั้น ถ้าเดินไปในเมืองในอเมริกาเห็นคนยิ้มนะก็คงไม่ใช่ยิ้มจริงๆหรอกยิ้มเพราะยามากกว่า คนที่ไปหาหมอในอเมริกา สถิติบอกหมอก็บอกว่า เป็นโรคทางกายที่มีเหตุสำคัญซึ่งมาจากจิตใจทั้ง 80% เด็กอายุ 9 ถึง 16 ขวบ ที่มีโรคจิต ที่ตามทฤษฎีของ จิตแพทย์1 ใน 5นั้นเราดูสถิติเรื่องการติดยาเสพติดเรื่อง การกินเหล้าก็ดีเรื่องโรคจิตโรคประสาทก็ดี ถึงว่า อย่างไรถึงแม้ว่าอเมริกาและโลกตะวันตกมีอะไรดีๆไว้เยอะ ต้องยอมรับว่าเรื่องทางจิตใจเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลว ฉะนั้นในเรื่องคุณค่า ต่างๆแนวความคิดต่างๆที่มาจาก ตะวันตก เราต้องระมัดระวังมาก เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างไม่เอื้อต่อสุขภาพจิต ไม่เอื้อต่อคุณภาพจิต ชาวตะวันตกนี่จะเก่งในเรื่องวัตถุมาก เทคโนโลยีเลยสุดยอดไม่ว่าอะไร แต่อะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติของจิตใจในสิ่งที่จะบำรุง ความสุขความเจริญภายในเนี่ยชาวตะวันตกนี่สอบตกตลอดไม่รู้กี่พันปี นั้น เราก็มีฐาน ที่ดีมากแต่เราต้องเข้าถึงหลัก ที่เรียกว่าอัฏฐะ แล้วก็คอยหาคอยสร้างคอยเสริมคอย ดูแลอนุรักษ์สิ่งที่เป็นรูปแบบ เพราะการสอนธรรมะ เนี่ยเราก็รู้ว่าคนที่เข้าวัดส่วนมากเขาก็ดีอยู่แล้วปัญหาคนที่ไม่เข้า ฉะนั้นถ้าการสอนธรรมะ จะจบเฉพาะ แค่การเข้าวัดเข้าวาและอ่านหนังสือธรรมะ สังคมใน ส่วนรวมนี้ก็คงยาก นั้นเราก็ต้องพยายามไม่ว่าในเรื่องของกฎหมายธรรมเนียมประเพณีต่างๆสิ่งที่เป็นวัฒนธรรม ให้เป็น วัฒนธรรมให้เป็นมาตรฐาน ที่ทำให้คนมีฐานที่พร้อมที่จะก้าวหน้าในธรรมได้ในเมื่อไหร่เกิดศรัทธาและเกิดความพร้อม คือในอดีตที่ผ่านมา อย่างน้อย ในทางอีสานที่อาตมาเคยอยู่นะแม้แต่คนไม่เข้าวัด ก็ยังมีสัมมาทิฏฐิ พอสมควรเพียงแต่ว่าเขาเองก็ยังไม่พร้อมและยังไม่ยอม แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมิจฉาทิฏฐิเข้ามาครอบงำ แล้วก็แนวความคิดว่าความสุขอยู่ตรงไหนความทุกข์ยังไงความสำเร็จ คืออะไรมันก็เพี้ยนไป ในสังคมเราก็จะแตกแยกมันก็จะเป็นปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ ดังความ จุดเด่นของ วัฒนธรรมไทย ที่ผ่านมาที่สอดคล้องกับหลักพุทธแล้วก็การที่ เราไม่แบ่งแยกไม่รังเกียจ ไม่ดูถูกคนที่มีความเชื่อถือไม่เหมือนกับเราแนวความคิดไม่เหมือนกับเรา ก็ดูพฤติกรรมของชาวพุทธต่อศาสนาอื่นศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามเนี่ยไม่มีที่ไหนในโลกที่จะงดงามที่จะดี แม้แต่การคิดที่จะขอให้เขาเปลี่ยนศาสนาให้นับถือเหมือนกับพวกเราไม่เคยคิดเลย อันนี้ก็เป็นวุฒิภาวะของสังคมไทยในแง่ของ ทิฏฐิในเรื่องการปฏิบัติต่อ ศาสนา แล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรจะจับไว้แล้วสร้างความภาคภูมิใจไว้ในเรื่องนี้ แล้วระมัดระวังเพราะว่าใน 2-3 ปี 3-4 ปีที่ผ่านมา มันก็มีเรื่องการแบ่งแยกเช่นว่าสีนั้นสีนี้พวกเราพวกเขา อันนี้ก็จะขอเสนอว่านี่มันเป็นความคิดที่ผิดกับวัฒนธรรมไทย ใช่ไหมที่เราถือว่าเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายซึ่งกันและกันยังไงก็เป็นคนไทยด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องกันเห็นไหม มันถ้าเรา พยายามจะยกคุณธรรมและสิ่งที่เป็นหัวใจและสาระสำคัญของวัฒนธรรมไทยที่เราพอใจที่เราภูมิใจ เอามาเผยแผ่เป็นมาตรฐาน ก็มีหวังว่าแม้แต่ในกลุ่มคนไม่เข้าวัด หรือกลุ่มที่ยังไม่สนใจพุทธศาสนาอย่างน้อยก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้มันไม่เหมาะแล้วเราเป็นคนไทยแล้วไม่ทำอย่างนั้น ฉะนั้นมันก็มีอย่างนี้หลาย หลายเรื่องเช่นการปฏิบัติต่อผู้ใหญ่การปฏิบัติต่อคุณพ่อคุณแม่ คนไทย ไปเห็นต่างประเทศก็ไม่ประทับใจไงเราก็จะไม่ทำอย่างนั้นกับผู้สูงอายุ นั้น ก็ทำให้ ก็ทำมีผลต่อพฤติกรรมคนไทยไปต่างประเทศแล้วได้เงินเดือนมาก็ส่งมาให้คุณพ่อคุณแม่เป็นประจำ อันนี้ก็เป็น จุดดีจุดเด่นของคนไทยเหมือนกัน นั้นวันนี้ก็ได้ คุยเรื่องวัฒนธรรมเรื่องธรรมระดับสังคม เรื่องการที่เราเข้าถึงคุณธรรมต่างๆที่เราต้องการจะเชิดชู และเราอนุรักษ์และก็ส่งเสริม สิ่งที่เป็นรูปแบบสิ่งที่เป็นธรรมเนียมประเพณีต่างๆที่สอดคล้อง โดยไม่หลงอยู่ที่ตัวรูปแบบ มีนานมาแล้วมี Ajahn เซนรูปหนึ่ง ท่านเลี้ยงแมว เวลาท่านเขาไปทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็มีปัญหาว่า แมวก็จะไปจับของจะไปทำให้อะไรก็ อยู่ในห้องอาจารย์มันเสีย ก็เลยตกลงให้เอาแมวเข้าไปในศาลาเวลาทำวัดเช้าทำวัดเย็น ทีนี้จะให้แมวอยู่ตรงไหนอยู่ข้างหลังก็จะไม่สงบต้องอยู่ใกล้อาจารย์ ก็นานๆเข้าก็จะมี มันจะมีหมอนตัวใหญ่ แล้วก็จะลูกศิษย์สามเณรและผู้อุปัฏฐากจะเดินตามอาจารย์ก็ถือหมอนแล้วก็แมวก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็วางไว้ตรงนี้เหมือนเป็นรองเจ้าวาดอะไรทำนองนั้น ทีนี้เวลาผ่านไปหลายปี หลายปี ไม่มีใครรู้ว่าเหตุผลทำไมท่านอาจารย์ต้องเอาแมวไว้ตรงนี้ ก็คนเริ่มจะคิดว่าเป็นสิริมงคล นี่อาจารย์ท่านมรณภาพไป หลังจากนั้นเขาต้องรักษาไว้ คือเขาก็กลัวว่าสำนักจะเป็นอะไรไปแต่นั้นพอทำวัดเช้าเนี่ย อาจารย์ไม่อยู่แล้วแล้วก็มีอาจารย์ใหม่ก็ต้อง ถือแมวเข้าไป ก็กลายเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีเป็น เอกลักษณ์ของสำนักนั้นถามว่าทำไมแมวก็ต้องเข้ามา ทำวัดเช้าทำวัดเย็นว่า โอ้โหเป็นวัฒนธรรมของเราเก่าแก่แล้วเราต้องรักษาไว้มันเป็น ถ้าไม่ทำแล้วอาจจะแผ่นดินไหวสึนามิอะไรตรงนี้ เป็นตัวอย่างที่ว่าถ้าเราไม่ค่อยๆคิดเรื่องอรรถะที่ต้องการจะรักษาไว้รูปแบบก็สักแต่ว่ารูปแบบไปก็กลายเป็นความงมงายได้ก็ให้ความสมดุลระหว่างอรรถะพยัญชนะ หัวใจสาระสำคัญกับรูปแบบ spirit กับ letter วันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา
หันธรรมยังธรรมกตาตังสรังสามาเท